สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่าน เรื่องเรารักเมืองไทยในบทที่ 5 จากหนังสือวรรณคดีลำนำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้เด็กๆเปิดเล่มแบบฝึกหัดไปในหน้าที่ 22 นะคะ ถ้าคนไหนเปิดแบบฝึกหัดแล้วจะเจอหน้าเหมือนที่คุณครูกำลังเปิดอยู่นี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ข้อที่ 12 นะคะ ระบายสี ธงชาติไทย แล้วเลือกคำเติมในช่องว่างนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะแบบของธงชาติไทยในวรรณคดีลำนำบทที่ 5 เรื่องเรารักเมืองไทย ธงชาติไทยมีทั้งหมด 3 สีมี 5 แถบ 1 2 3 4 5 แต่ละแถบมีสีอะไรบ้าง เด็กๆเปิดดูในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีตามนะต่อไปค่ะเด็กๆ เดี๋ยวค่อยระบายเนาะเดี๋ยวเด็กๆเลื่อนลงมาดูตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะสออีสีตรงนี้เห็นไหมคะ สี อ่านตามเลยค่ะ สี ชาติ แถบ ศาสนาธงไตรรงค์พระมหากษัตริย์ จะมีคำอยู่ด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 และ 6 คุณครูจะเขียนหมายเลขกำกับไว้นะคะ จะได้สะดวกในการเลือกคำมาเติมนะคะดูข้อที่1นะคะ ข้อที่ 1 ตรงนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะธงชาติไทย มี 3 จุดจุดจุด 5 จุดจุดจุดเมื่อกี้คุณครูได้บอกไปแล้วว่าธงชาติไทยมีทั้งหมด 3 อะไรคะ 3 สีเด็กๆไปตามหาคำว่าสีค่ะคำว่าสีอยู่คำที่ 1 เห็นไหมคะ สะดวกนะคะ ถ้าเราใส่หมายเลขกำกับไว้แล้วมันจะสะดวกในการเลือกและนำมาเติมค่ะ เด็กๆตัดคำว่าสีทิ้งแล้วนำคำว่าสีมาเขียนในช่องตรงนี้นะคะ เขียนให้สวยๆหัวกลมตัวตรงนะคะ สีธงชาติไทยมี 3 สี 5 อะไรคะ 5 แถบ ไปตามหาคำว่าแถบคำว่าแถบอยู่คำที่ 3 ค่ะ ตัดทิ้งแล้วเติมคำว่าแถบลงไปนะคะถอแอบอแถบนี่นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 2 เด็กๆอ่านข้อที่ 2 ตามครูนะคะ สีแดง หมายถึง สีแดงหมายถึงอะไรคะ สีแดงหมายถึงชาติเราไปหาคำว่าชาติอยู่ไหนจืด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 อ๋ออยู่นี่ค่ะคำที่ 2คำว่าชาติค่ะ ชาติเด็กๆก็เขียนคำว่าชาติลงไปนะคะต่อไปข้อที่3ค่ะ ข้อที่3นะคะสีขาว หมายถึงสีขาวหมายถึงอะไรคะ หมายถึงศาสนา ค่ะสีขาวหมายถึงศาสนาตรงไหนเอ่ยคำว่าศาสนาเหลือคำที่4 5 6คำที่4เด็กๆตัดคำว่า ศาสนาจากคำที่4ทิ้งแล้วนำมาเขียนในข้อที่3ให้สวยงามนะคะต่อไปค่ะ ข้อที่4สีน้ำเงินหมายถึงสีน้ำเงินหมายถึงอะไรคะ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยเหลือ2คำคำที่5และคำที่6สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยก็คือคำนี้ค่ะเด็กๆตัดคำว่าพระมหากษัตริย์ไทยดึงมาเติมนะคะพอพานเด็กๆขีดตรงนี้ขึ้นไปให้ถึงเส้นข้างบนเลยนะคะพระ ม หา กษัตริย์ ไทยพระมหากษัตริย์นะคะเขียนคำว่าสีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์ค่ะและข้อที่5ข้อสุดท้ายค่ะธงชาติไทย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะเหลือคำเดียวค่ะเรียกว่าธงไตรรงค์ค่ะเราก็เขียนคำว่าธงลงไปนะคะ ธงไตรรงค์เขียนให้สวยๆนะคะธงไตรรงค์ค่ะ ข้อที่1ถึงข้อที่5เราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทบทวนอีกรอบนะคะเด็กๆอ่านตามครูนะคะข้อที่1เริ่มนะคะธงชาติไทย มี3สี5แถบ ข้อที่2ค่ะสีแดง หมายถึง ชาติ สีขาวข้อที่3นะคะโทษทีค่ะสีขาว หมายถึง ศาสนา ข้อที่4ค่ะสีน้ำเงิน หมายถึง พระมหากษัตริย์ ข้อที่5ค่ะธงชาติไทย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ธงไตรรงค์ เอาละค่ะก็จบหน้าที่22นะคะต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่23พร้อมกันค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเปิดมาแล้วหน้าที่23นะคะ เมื่อเด็กๆเจอภาพหน้าที่23ตามนี้แล้วเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ข้อที่13ค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้ ผู้กระทำ ควรกล่าวคำว่าอะไร ให้นักเรียน เลือกคำ เติมให้เหมาะสม กับประโยค คำที่ให้เขาเลือกมีคำนี้ค่ะ อ่านตามครูนะคะสวัสดี ขอบคุณ ขอโทษ เดี๋ยวเราใส่หมายเลขกำกับนะคะสวัสดีเป็นคำที่หนึ่ง ขอบคุณเป็นคำที่สอง ขอโทษเป็นคำที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกคำ เติมลงใน ประโยคให้เหมาะสมนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่ง เด็กๆอ่านตามครูนะคะกุ๊กกิ๊ก วิ่งชนเพื่อน เอาละค่ะกุ๊กกิ๊กวิ่งชนเพื่อนกุ๊กกิ๊กควร กล่าวคำว่าอะไรคะระหว่างสวัสดีขอบคุณและขอโทษกล่าวคำว่าขอโทษคำที่สามค่ะเด็กๆเขียนคำว่าขอโทษลงไปนะคะ ยังไม่ต้องตัดคำว่าขอโทษทิ้งนะเพราะว่าทั้งสามคำนี้จะต้องนำมาใช้ร่วมกันในข้ออื่นๆนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะเด็กๆอ่านตามครูนะคะน้อง รับขนม จากพี่ น้องรับขนมจากพี่ต้องกล่าวคำว่า อะไรคะสวัสดีขอบคุณหรือขอโทษ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณคำที่สองค่ะคำนี้นะเดี๋ยวเด็กๆนำคำว่าขอบคุณมาเขียนลงในข้อที่ สองนะคะขอบคุณ ค่ะต่อไปคำที่สามค่ะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ ภูผา พบครู ที่หน้าโรงเรียน ภูผาพบคุณครูที่หน้าโรงเรียนภูผาต้องกล่าวคำว่าอะไรเอ่ยระหว่างคำว่าสวัสดีขอบคุณและขอโทษกล่าวคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะกล่าวคำว่าสวัสดี นะคะแล้วก็ นำคำว่าสวัสดีในตัวเลือกข้อที่หนึ่งนั้นมาเติมลงในข้อที่ สามเห็นไหมคะ สวัสดี ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ นะคะข้อที่สี่นะขอเลื่อนไปนิดนึง แดง ทำสมุด ของเพื่อนขาด แดงทำสมุดของเพื่อนขาดแดงต้องกล่าวคำว่าอะไรคะระหว่างสวัสดีขอบคุณและขอโทษกล่าวคำว่าอะไรคะเด็กๆถูกต้องต้องกล่าวคำว่าขอโทษนะคะเด็กๆเลือกคำที่3นะคะคำว่าขอโทษมาเติมลงในข้อที่4เขียนให้สวยๆนะคะหัวกลมตัวตรงเต็มบรรทัดนะเขียนให้สวยๆกว่าคุณครูนะคุณครูลายมืออาจจะไม่สวยเท่าเด็กๆเนาะต่อไปเดี๋ยวคุณครูเลื่อนนะคะข้อที่4ค่ะ ไม่ใช่ข้อที่5ข้อที่5นะคะเด็กๆอ่านตามครูนะคะลูกนักเรียน รับ ดินสอจากครู นักเรียนรับดินสอจากครูต้องกล่าวคำว่าอะไรคะระหว่างคำว่าสวัสดีขอบคุณและขอโทษกล่าวคำว่า ขอบคุณถูกต้องค่ะเลือกคำว่าขอบคุณนะคะในข้อที่2ตรงนี้นะคะหมายเลข2ที่เราเขียนกำหนดไว้นี้นะมาเติมลงในข้อที่5นะคะขอบคุณนะคะต่อไปข้อที่6ข้อสุดท้ายค่ะข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆดูภาพในหนังสือของเด็กๆนะคุณครูต้องเลื่อนหน้าจอเลื่อนแบบฝึกหัดของคุณครูขึ้นมานะคะเดี๋ยวมองไม่เห็นข้อที่6เด็กๆอ่านตามครูนะคะนักเรียน พบเพื่อน ของคุณแม่ นักเรียนพบเพื่อนของคุณแม่จะต้องกล่าวคำว่าอะไรคะระหว่างคำว่าสวัสดีขอบคุณและขอโทษคำว่าอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีเด็กๆเลือกคำว่าสวัสดีนะคะในหมายเลข1มาเติมลงในข้อที่6เขียนลงไปเลยค่ะ สวัสดี นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว6ข้อเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันในข้อที่1นะคะเด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามคุณครูนะ ข้อที่1นะคะกุ๊กกิ๊ก วิ่งชนเพื่อน กล่าวคำว่า ขอโทษนะคะข้อที่2น้องรับ ขนม จากพี่ กล่าวคำว่า ขอบคุณ ข้อที่3นะคะภูผา พบ ครู ที่หน้าโรงเรียน กล่าวคำว่าสวัสดี ต่อไปข้อที่4ค่ะแดง ทำสมุด ของเพื่อนขาด กล่าวคำว่าขอโทษนะคะข้อที่5นักเรียน รับ ดินสอ จากครู กล่าวคำว่าขอบคุณ ข้อที่6นะคะข้อสุดท้ายแล้วนะ นักเรียน พบ เพื่อนของคุณแม่ กล่าวคำว่า สวัสดี นั่นแหละค่ะเด็กๆก็จะได้รู้แล้วนะคะว่าคำว่าสวัสดีขอบคุณและขอโทษควรกล่าวนะคะในโอกาสไหนบ้างนะคะเด็กๆฝึกพูดคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะและขอโทษค่ะให้เป็นนิสัยเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะเด็กๆก็จะเป็นเด็กๆที่น่ารักนะคะเดี๋ยวเด็กๆเปิดไปหน้าที่24ค่ะหน้าที่24นะคะ อ่านค่ะหน้าที่24เป็นภาพอย่างนี้นะคะหน้าที่24เดี๋ยวเด็กๆเจอแล้วอ่านตามครูข้อ14นะคะคัดตัว บรรจงเต็มบรรทัด หน้านี้นะคะหน้าที่24นะมันเป็นเนื้อหาของเรื่องวรรณคดีลำนำนะคะ ให้เด็กๆคัดลายมือให้สวยเต็มบรรทัดนะคะซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4บรรทัดนะคะข้อที่1นะคะเด็กๆอ่านตามครูก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยคัดนะให้เด็กๆไปคัดเองนะคะเด็กๆไปคัดเองเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆอ่านนะคะ พวกเรา เป็นคนไทย บรรทัดที่1นะต่อไปบรรทัดที่2ต่างรักใคร่ สร้างไมตรี บรรทัดที่3ค่ะพูดเพราะ เพลินพาที บรรทัดสุดท้ายค่ะผูกใจกัน ฉันและเธอค่ะหน้านี้หน้าที่24นะคะให้เด็กๆคัดลายมือทั้ง4บรรทัดนี้ที่คุณครูพาอ่านคัดให้หัวกลมตัวตรงและเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะเด็กๆคัดเองนะ ถ้าเด็กๆคัดเสร็จแล้วก็เก็บแบบฝึกหัดไว้ก่อนไม่ต้องถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่มนะคะเดี๋ยวคุณครูจะนัดหมายให้ส่งทั้งเล่มแบบฝึกหัดเลยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เราพบกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ